ันนี้คุณครูพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับฟอสซิลไม้ที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินจังหวัดนครราชสีมาครับแต่ว่าแก๊งเด็กของเราเนี่ยสิดันไปสนใจเรื่องเกี่ยวกับแสงชนิดนึงที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาเอาแล้วมันจะเป็นแสงอะไรและก็มีประโยชน์แค่ไหนไปติดตามกันเลยครับเป็นยังไงล่นะนาดาฮะน่าทึ่งรเปล่าน่าทึ่งมา,มากๆเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ยว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีซากฟอสซิลไม้กลายเป็นหินที่สวยงามขนาดนี้ถูกต้องแล้วโดยเฉพาะที่โคราชนี้นะครับเป็นแหล่งใหญ่ไม้กลายเป็นหินที่สําคัญมากของภูมิภาคเลยนะจ๊ะอ๋อเป็นไรจะไม่หายปวดท้องอีกลูกก็หายแล้วนะคะ,ะก็เมื่อกี้กินยาเคลือบกระเพาะไปแล้วค่ะแล้วคนสมัยก่อนเขามีวิธีรักษาโรค กระเพาะกันยังไงหรอคะอ๋อในสมัยของครูโอ้ไม่ใช่สิเออคุณพ่อของครูเนี่ยนะไม่ต้องเสียตังอะไรมากมายหรอกเป็นแค่กินใบไม้ก็หายแล้วกินใบไม้หรอคะถูกต้องแล้วเป็นใบของต้นเปล่าน้อยนะจ๊ะครับผมในสมัยโบราณเนี่ยพระท่านคุแกเนี่ยนะครับเขาจะเอาใบาพวกนี้เป็นใบอ่อนเนี่ยมาตากให้มันแห้งเสร็จแล้วก็เอามาบดให้ละเอียดนะครับเอาไปต้มหรือว่าชงกับน้ําดื่มแค่นี้ก็หายแล้วจ้ะแล้วใบของต้นเปล่าน้อยเนี่ยมันทําให้เราหายปวดท้องอยังไงหรอคะ คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเขาพบว่าในใบเปล่าน้อยนะครับมีสารตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเปลาโนโททลนะครับผมซึ่งช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้นะครับอีกทั้งยังมีฤทธิ์นะครับผมในการกระตุ้นเนื้อเยื่อที่เสียไปทําให้แผลกระเพาะอาหารเนี่ยหายเร็วมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะงั้นไปกันเลยค่ะครูไปไหนอ้าวก็ไปซื้อต้อนเปล่าน้อยมาปลูกไงค่ะครูจะได้ขายได้ตังค์เยอะๆโอ้หน้าดานี่จริงๆเลยนี่เนี่ย จร,จริงๆแล้วต้องบอกว่าในใบไอ้ใบไอ้ใบเป้าน้อยถึงมันจะมีสารที่ช่วยทําให้แบบโอเคแผลในเข้าอาหารหายเร็วมากขึ้นเนี่ยนะแต่ต้องบอกเลยว่ามันมีน้อยมากๆจริงๆเลยถ้าเกิดว่าจะทํากันจริงๆเนี่ยต้องมีพื้นที่ปลูกต้นเป้าน้อยสักพันไร่อะมีหรือเปล่าล่ะแล้วอย่างนี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ย<อ>จะศึกษาสมุนไพรไปทําไมอะคะเพราะว่าในเมื่อปริมาณของสารเนี่ยมันมีน้อยขนาดนี้ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยในการศึกษาครั้งนี้เนี่ยเพื่อให้ทราบถึงองค์ประกอบและก็โครงสร้างของเขาว่ามีธาตุหรือว่ามีสารอะไรบ้างเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยผมสามารถสังเคราะห์หรือว่าทําสารนี้ขึ้นมาได้นในห้องแลบโดยที่ไม่ต้องไปเสียพื้นที่ในการปลูกต้นไม้นั่นเองนะจ๊ะลูกแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าสารที่สังเคราะห์เนี่ยมันเหมือนกับสารในธรรมชาติหรือเปล่า ครูว่าไอ้คำถามนี้เดี๋ยวค่อยมาตอบด้วยกันนะครูว่าเราไปตามหาตุ๊ดตู่กับแชมป์ก่อนดีกว่าไหม่านใหญ่เหรอเอ้ามีปัญหาอะไรกันเด็กๆก็พี่ตุ๊ดตู่สิครับเดินดูฟอสซิลไม้อยู่ดีๆแล้วก็มาสงสัยเรื่องลูกปัดเ้นก็พอดีว่าตุ๊ดตู่เนี่ยไปเยี่ยมบ้านพ่อมาค่ะแล้วทีนี้เนี่ยก็เลยแอบเข้าไปในห้องเก็บของของคุณปู่แล้วก็เจออันนี้มาก็เลยเอามาดูว่ามันเป็นของเก่าหรือของใหม่อ่ะ เชียวว่าของใหม่นะเพราะสีมันยังไม่หลอกอ่ะโอ้ใช่่จริงๆแล้วบ้านพ่อของตุ๊ตตุนี่อยู่ที่กระบี่ไม่ใช่เหรอลูกถ้าเกิดครูจะไม่ผิดจริงๆแล้วทางภาคใต้เนี่ยก็มีการขุดพบลูกปัดซึ่งอายุเป็นพัน,พ,นพันปีเลยนะเยอะแยะมากมายเลยไม่แน่นะซ้อยเส้นนี้ที่ตุ๊ตตุไปเจอในห้องของคุณปูอ่อ่ะอาจจะเป็นลูกปัดอายุพันปีก็ได้นะลูกอวว่าแต่คนโบราณเนี่ยเขาทำ ลูกปัดให้มีสีสันสวยงามได้อย่างไรครับครูเออครูก็ไม่รู้เหมือนกันไงโอ้ยอไม่ได้ค่ะครูครูเนี่ยต้องบอกก่อนว่าออสีสวยๆในลูกปัดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสารที่เราสังเคราะห์ขึ้นใหม่เนี่ย<ำ>มันเหมือนกับสารเดิมหรือเปล่า โอ้โหโ,โห่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ทั้งสองเรื่องเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องเดียวกันเลยนะนะ <S 2> <S 2> ทั้งเรื่องของอะไรสารในในสมุนพงสมุนไพรหรือว่าการมีที่มาของสีจาก,กอะไรลูกหินเลยพวกนี้เนี่ยต่มันก็เออมันก็จะมีอยู่หนึ่งวิธีนะที่สามารถให้คำตอบได้ทั้งสองอย่างพร้อมกันเลยอืมค<อ>ือเรูเล่นคือวิธีนั้นเขาเรียกว่าแสงสินโครตตรน แต่ก่อนอื่นเนี่ยครูว,ว่าพวกเราเนี่ยไปทำความรู้จักกับแสงซินโครตอนก,นกันก่อนเลยนะจ๊ะว่ามันคืออะไร การมองเห็นก็คือเครื่องมือพื้นฐานที่ทำให้มนุษย์เนี่ยเข้าใจถึงลักษณะหรือว่าส่วนประกอบของสิ่งต่างๆอันเป็นบ่อเกิดของวิทยาการและก็ความเจริญก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบันโดยสิ่งที่เรามองเห็นก็คือคลื่นแสงที่สะท้อนออกจากวัตถุเข้าสู่ดวงตาของเรานั่นเองเคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ตาเห็นได้นี่นะครับจะมีความยาวคลื่นตั้งแต่400จนถึง700นาโนเมตรซึ่ง1นาโนเมตรก็คือ0 0 0 0 0 0 0,0,0,0,0,0,0,0,0,0,1เมตรนั่นเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนอกจากจะประกอบด้วยช่วงคลื่นแสงที่ตามองเห็นแล้วนะยังมีช่วงความยาวคลื่น,อ,นอื่นๆที่ตามรุ์มองไม่เห็นทั้งจะมีความยาวคลื่นที่มากกว่าอย่างเช่นรังสีอินฟราเรดหรือว่าคลื่นวิทย,ยุกับความยาวคลื่นที่น้อยกว่าก็คือรังสีอัลตราไวโอเลตรังสี X แล้วก็รังสีแกมมาเพราะฉะนั้นการมีเครื่องมือที่เป็นเสมือนแว่นตาเพื่อช่วยให้เรา มองเห็นการสะท้อนแสงของวัตถุในช่วงคลื่นอื่นๆนอกเหนือจากช่วงคลื่นที่เรามองเห็นได้มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้และก็นำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในปัจจุบันซึ่งแสนซินโครตอนก็คือหนึ่งในแว่นตาที่นักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี้ยเขากำลังใช้ศึกษาสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก,ก่อนแล้วครับเมื่ออนุภาคอ e ิเล็กตรอนวิง่งผ่านสนามแม่เหล็กอิเล็กตรอนก็จะถูกสนามแม่เหล็กเนี่ยเหนี่ยวนำ ซึ่งนอกจาจะทําให้อิเล็กตรอนที่วิ่งไาด้วยความเร็วสูงนั้นเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่แล้วอิเล็กตรอนก็จะมีการแพ่รังสีในช่วงคลื่นต่างๆออกมาที่เราเรียกกันว่าแสงซิงโครตรอนนั่นเองจุดเด่นของเจ้าแสงชนิดนี้นะครับนอกเหนือจากความเข้มและความสว่างซึ่งสูงปรี๊ดแล้วเนี่ยยังครอบคลุมความยาวคลื่นตั้งแต่รังสีอินฟราเรดไปจนถึงรังสีเอ็ก ซึงก็เลยถามให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเหมือนกับว่ามีแว่นตาหลายชนิดให้เลียกใช้ในการศึกษาสิ่งที่ต้องการนั่นเองจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับเจ้าแสงซิงโครตอนกันแล้วใช่ไหมค่ะถ้าอย่างนั้นครูขอตัวก่อนบกนีน คือเวลานอกจากครูจะอธิบายให้ฟังแล้วเนี่ยนะคะครูยังพาเราไปเรียนรู้ที่สถานที่จริงด้วยใช่ใช่ค่ะครูอย่างเวลาพวกเราเนี่ยอยากจะไปดูโรงงานน้ําตาลคุณครูที่หน้าัะของเราก็พาไปดูโรงงานน้ําตาลจะพาไปทําไมก็ครูพามาอยู่ที่นี่แล้วไงที่นี่เหรอคะก็ที่นี่คือนู่นไงสถาบันวิจัยแสงซิงโครตอน ของระทรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารีจังหวัดนครราศสีมาลหรือว่าโคราชนั่นเองเมื่อแสงสินโฟตอนนั้นเป็นเทคโนโลยีที่ต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ระดับสูงเลยครับก็เลยทําให้สถาบันแสงสินโคตรอนแห่งนี้เป็น1ใน2แห่งของภูมิภาคอาเซียนแล้วก็เป็นหนึ่งในเครื่องกําเนิดแสงสินโคตรอน51แห่งทั่วโลก สถาบัานแห่งนี้นะครับนอกจากจะเป็นศูนย์ปฏิบัติการที่ให้บริการแก่นักวิจัยทั่วประเทศที่ต้องการนําแสงสโคอร์ดอนไปทําการวิจัยด้านต่างๆแล้วนะครับยังสามารถให้ยกระดับอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีระดับสูงอย่างเช่นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และก็โทรคมนาคมได้อีกด้วยเอาละเด็กๆก่อนที่เราจะไปได้เห็นของจริงกันเนี่ยนะครับครูขออธิบายหลักการทำงานของเครื่องสร้าง แสงซินโครตอนก่อนนะครับผมโดยที่เราจะเริ่มจากเจ้าตัวเร่งอนุภาคตัวนี้ก่อนซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมจะสร้างสักไฟฟ้าซึ่งสูงมากซึ่งสักไฟฟ้าก็คือสักไฟฟ้านี่ก็คือความสูงต่ำของสนามไฟฟ้าค่ะโดยที่อนุภาคประจุบ,บวกเนี่ยก็จะเคลื่อนที่จากสักไฟฟ้าที่สูงไปยังสักไฟฟ้าที่ตำ่ำแต่ถ้าหากว่าเป็นอนุภาคประจุบลบอย่างพวกอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะเคลื่อนที่จากสักไฟฟ้าที่ต่ำไปหาสักไฟฟ้าที่สูงกว่าค่ะ เก่งมากเลยตุดตู่ซึ่งที่นี่นะครับผมเขาใช้สักไฟฟ้าที่สูงมากๆซึ่งสามารถสร้างอิเล็กตรอนได้จนม,มากมายมหาศาลโดยที่อิเล็กตรอนแต่ละตัวนี่นะครับจะมีพลังงานสูงถึง40ล้านอิเล็กตรอนโวลต์ง่ายๆคือเขียน40แล้วตามด้วยศูนย์อีก6ตัวนั่นเองโห<อ>หลังจากนั้นนะครับผมเขาจะให้อิเล็กตรอนที่เกิดขึ้นในบริเวณนั้นนะเข้ามาวิ่งหมุนอยู่ในเครื่องเล่งอนุภาคซิงโครตอน นะครับซึ่งจะเป็นการเพิ่มพลังงานให้กับอิเล็กตรอนจาก40ล้านอิเล็กตรอนโวลให้กลายเป็น1,000ล้านอิเล็กตรอนโวลเลยทีเดียวทำไมเงี้ยะครับครูคะครวาไอ่1,000ล้านอิเล็กตรอนโวลน,นี่คือพวกเราไม่รู้ว่าเขาว่ามันเยอะขนาดไหนอะค่ะเอาง่ายๆนะจากที่อิเล็กตรอนเนี่ยซึ่งไม่ค่อยขยับหรือชอบอยู่กับที่นิ่งๆเนี่ย ทำให้มันเพื่อนที่หรือว่าวิ่งได้เร็วสูงสุดถึงความเร็วแสงเลยทีเดียวเร็วไหมละ่ะเร็วไหมละ่ะเร็วมากแล้วเขาบังคับไอ้เจ้าอิเล็กตรอนเนี่ยให้วิ่งไปตามท่อเล็กๆได้งไงนั่นไงแล้วมันทําให้อิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นได้ยังไงอะและอีกอย่างนะคะอิเล็กตรอนเนี่ยมันวิ่งเป็นเส้นตรงแต่อย่างนี้เนี่ยอิเล็กตรอนก็ต้องวิ่งเป็นวงกลมแล้วอย่างนี้ไม่ชนท่อพังเลยอะคะ คือคือต้องการคําอธิบายใช่ไหมใช่ค่ะ,อะมองไมนูมองไมนูน้อ,องๆหลายคนคงจะทราบนะครับว่าอะตอมหนึ่งอะตอมจะประกอบไปด้วยโปรตอนนิวตรอนแล้วก็เอิเล็กตรอนโดยที่โปรตอนนั้นจะมีประจุบ,บวกและเอิเล็กตรอนก็จะมีประจุบลบซึ่งปกตินะครับโปรตอนและเอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะมีเท่ากันนะครับทำให้อะตอมนั้นอยู่ในภาวะสมดุล แต่เมื่ออะตอมได้รับพลังงานจากกระแสะไฟฟ้าแรงสูงอะตอมก็จะปล่อยอิเล็กตรอนออกมาสิ่งอิเล็กตรอนเหล่านี้นะครับก็จะวิ่งเข้าหาอนุภาคที่เีือประจุบวกเพื่อทําให้มันกลับสู่สมดุลอีกครั้งดังนั้นครับเมื่อสร้างอิเล็กตรอนให้เกิดขึ้นด้วยกระแสะไฟฟ้าแรงสูงจากเครื่องสร้างอนุภาคแล้วเนี่ย าก็จะมีเครื่องสร้างสภาวะประจุบวกเพื่อดึงให้อิเล็กตรอนเหล่านี้สามารถเคลื่อนที่ไปในท่อที่เกือบเกือบจะเป็นสุญญากาศในลักษณะเป็นวงกลมรอบแล้วรอบเล่าพร้อมๆกับเพิ่มพลังงานให้กับอิเล็กตรอนอิสระเหล่านั้นจนกระทั่งมันมีความเร็วชิ้ววิ่งในท่อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและเมื่อม,มันมีความเร็วใกล้กับความเร็วแสงก็จะส่งอิเล็กตรอนเหล่านี้มาเก็บเอาไว้ในวงจรกักเก็บอิเล็กตรอน ซึ่งอ e ิเล็กตรอนนะครับก็จะวิ่งวนไปมาในท่อตรงที่ต่อกันเป็นรูปวงกลมโดยที่แต่ละมุมของรูปเหลี่ยมเนี่ยน,นะครับก็คือจุดที่ตั้งเครื่องสร้างสนามแม่เหล็กก็จะได้เนห e เนี่ยวนําให้อิเล็กตรอนเกิดการหักเลี้ยวไปตามแนวท่อไม่ไปข้างหน้าอย่างไรละครับและก็อย่างที่ทราบไปแล้วว่าการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของอ e ิเล็กตรอนภายใต้สนามแม่เหล็กเนี่ยจะทําให้อ e ิเล็กตรอนเกิดการปลดปล่อยแสงริ้โคอรอนออกมานั่นเอง ซึ่งการที่เขาทําให้อิเล็กตรอนนี้วิ่งด้วยความเร็วเกือบเท่าความเร็วแสงเนี่ยนะครับก็จะทําให้แสงจินโฟตอนไม่กระจายตัวแต่พุ่งตรงไปข้างหน้าด้วยความเข้มและความสว่างที่มากพอแสงอาทิตย์ถึง1นึ่งหมื่นเท่านะครูคะแล้วทําไมมันต้องส่งผ่านสุญญากาศด้วยล่ะคะเออครูจะ ตั้งเป็นคําถามแบบสมมุติขึ้นมาแล้วกันนะทุกคนเลยนะสมมติว่าให้ยิงธนูบนบกกับยิงธนูใต้น้ําอ่ะนาดานาดาคิดว่าบนบกหรือใต้น้ําลูกธนูจะไปได้ไกลกว่ากัน บนบกสิครับโอ้เพราะอะไรตุ๊ตู้ตอบได้ค่ะเ,เพราะว่าบนบกเนี่ยมีตัวการก็คืออากาศส่วนในน้ำเนี่ยมีตัวการก็คือของเหลวดังนั้นเนี่ยโมเลกุลของอากาศเนี่ยก็จะอยู่ห่างมากกว่าโมเลกุลของน้ําดังนั้นถ้าหากว่าเรายินทันูไปได้เร็วแล้วก็ไกลกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าถูกต้านด้วยจนนํานวนโมเลกุลที่น้อยกว่าอืมเยี่ยมมากเยี่ยมมากแล้วก็การที่ในอวกาศเนี่ยไม่มีแม้แต่อากาศอยู่เลย จึงไม่มีอะไรมาต้านการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดโดยไม่สูญเสียพลังงานเลยค่ะก็ทำนองนั้นนั่นแหละจ้าแต่ว่าการเคลื่อนที่จะช้าหรือเร็วนี่นะครับผมขึ้นอยู่กับพลังของอิเล็กตรอนที่มีอยู่ณขนาดนั้นด้วยนะจ้าแล้วแสงจะเกิดขึ้นตอนไหนล่ะครับแสงเกิดขึ้นตอนไหนจริงๆแล้วในท่อที่เกิดจะเป็นสูญญากาศนเนี่ยนะมันไม่มีแสงอยู่ มีเฉพาะเพียงแค่อิเล็กตรอนวิ่งไปวนไปเวียนมาอยู่แต่ว่ามันจะปล่อยเป็นแสงซินโครตอนออกมาตอนที่มันโดนบังคับให้เลี้ยวเลี้ยดยสนามแม่เหล็กใช่ไหมคะเก่งครูคะแล้วแสงอะจริงๆแล้วมันก็มีหลายช่วงคลื่นไม่ใช่หรอคะไหนจะอ ra ินฟาเรดไหนจะอุลตร้าไวโอเลตแล้วก็รังสีเอกอีกอะถูกแล้วอย่างแสงซินโครตอนนี่มันอยู่ในช่วงคลื่นไหนอะคะแล้วมันเหมาะสมกับอะไรอะคะ หนูจะได้รู้สักทีว่าไอ้ลูกป่าเส้นนี้มันของเก่าหรือเปล่าเออคลื่นไหนใช้ในการตรวจสอบเรื่องโครงสร้างของสารละคะเออคือมันการแยกคลื่นแต่ละความถี่ออกมาจากกันนะครับจะใช้คุณสมบัติในการสะท้อนและก็หักเหของคลื่นแม่เในไฟฟ้า การสะท้อนและหักเหก็คือการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่เมื่อเปลี่ยนตัวกลางโดยการสะท้อนนั้นก็คือช่วงที่คลื่นนั้นไม่สามารถผ่านตัวกลางนั้นได้ส่วนการหักเหก็คือการที่คลื่นนั้นมีทิศทางการเคลื่อนที่เปลี่ยนไปเมื่อแผ่นตัวกลางนั้นมีความหนาแน่นเปลี่ยนไปคลื่นแม่เหล็กแต่ละความยาวคลื่นนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการสะท้อนแล้วก็หักเหแตกต่างกันไปนะครับ ตัวอย่างเช่นการหักเหของแสงแดดผ่านละองน้ําและก็ผ่านอากาศหลังยามฝนตกซ้ําไปซ้ำมาเนี่ยก็จะทําให้สามารถแยกคลื่นแสงออกจากกาันให้เราเห็นเป็นเจดสีอย่างที่เรียกกันว่ารุ้งกินน้ําเพราะฉะนั้นในการแยกแสงสิงโคตรตอนจากคลื่นแม่เหล็กเราก็จะใช้วัสดุที่มีความสามารถในการสะท้อนหรือว่าหักเหช่วงคลื่นที่ไม่ต้องการออกไปให้เหลือแต่ช่วงคลื่นที่ต้องการในที่สุด แชมปยังไม่เข้าใจเลยครับอา้าวไม่เข้าใจเรื่องอะไรอะแชมป์ก็คือ,คอเราจะแยกช่วงคลื่นของแสงซิงโครตอนได้ยังไงหรอครับโอ้ใช่ค่ะแล้วเราจะหาต้นกําเนิดของสีของลูกปาดโบราณที่ใช้รังสี x เนี่ยในการหาแล้วเราจะแยกรังสี x ออกมายังไงอะคะถ้าอย่างนั้นครูว,ว่าพวกเราเนี่ยนะคะจะต้องไปเรียนรู้เรื่องของคุณสมบัติของการดูดกลืนแล้วก็สะท้อนคลื่นของาธาตุกันแล้วละจ้ะอืม,อม สารแต่ละชนิดนั้นจะประกอบด้วยธาตุหลายชนิดที่แตกต่างกันไปตามชนิดของมันนะครับซึ่งแม้แต่สารชนิดเดียวกันเนี่ยก็ยังอาจมีโครงสร้างการเรียงตัวของธาตุที่แตกต่างกันอะตอมของธาตุแต่ละชนิดนะครับจะมีจำนวนโปรตอนนิวตรอน,น,รอนและก็อิเล็กตรอนแตกต่างกันไปครับทำให้ธาตุแต่ละชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดปืนเคลื่อนในแต่ละช่วงความยาวคลื่นไม่เข้ากันเลยอันนี้ก็ถือเป็นคุณสมบัติเฉพาะของธาตุนะครับอย่างเช่น ธาตุเหล็กเนี่ยจะดูดกลืนคลื่นแสงได้ดีในช่วงความยาวคลื่น1.7อังสตรอมส่วนธาตุกริเจนนะครับจะดูดกลืนคลื่นแสงได้ดีในช่วงความยาวคลื่น22.8อังสตรอมดังนั้นถ้าหากว่าเรายิงแสงซินโฟตอนใส่สารหรือวัตถุที่ต้องการและหาดูค่าความยาวคลื่นที่มีการดูดกลืนแสงสูงกว่าปกติก็จะทราบนะครับว่าของสิ่งนั้นเนี่ยประก,กอบไปด้วยธาตุอะไรบ้าง สวัสดีค่ะพี่ขาคือว่าหนูเนี่ยกำลังสงสัยเกี่ยวกับสีในลูกปัดอันนี้ค่ะพี่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยอะค่ะได้ครับการผลิตลูกปัดในแต่ละที่ก็จะมีกรรมวิธีในการผลิตที่ต่างกันนะครับดังนั้นเมื่อเราทําการตรวจสอบลูกปัดชนิดนั้นที่เราสนใจจะศึกษาแล้วก็สามารถที่จะบอกได้ว่าลูกปัดที่เราสนใจนี้มาจากแหล่งใดหรือเกิดขึ้นในยุคสมัยใดนั่นเองนะครับแล้วจุดเด่นของการตรวจสอบด้วยแสงซินโครตอนเนี่ยมีอะไรบ้างคะ ที่เด่นๆก็คือแสงสิงโครตอนไม่ทำลายตัวอย่างในขณะที่เรากําลังทําการทดลองนะครับแสงสิงโครตอนมีความเข้มสูงทําให้เราได้ข้อมูลที่มีคุณภาพสูงนะครับและที่สําคัญเลยแสงส,สิงโครตอนมีความขนาดสูงทําให้เราสามารถที่จะโฟกัสลาแสงให้มีขนาดเล็กๆเพื่อการนาไปประยุกต์ใช้ในตัวอย่างที่มีขนาดเล็กหรือในตัวอย่างที่มีปริมาณน,น,น้อยๆได้นะครับเอาล่ะน้องๆพพ้อมที่จะทําการทดลองเพื่อหาข้อเท็จจริงกันหรือ,อยังครับพร้พอมแล้วค่ะ ว่าแต่ว่าคุณครูวิ่อยากหายไปไหนอ่ะโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูก็มาเราทําเริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะติดแซมเปิลลงไปในที่ใส่ตัวอย่างก่อนนะครับคือเราจะใช้เทปใสติดแล้วก็มาแปะลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่เขาจะช่วยติดให้เราดูจากนั้นเราจะทําการใส่ซมเปิลลงไปในที่ใส่ซมเปิลก็คือช่องตรงนี้ พอ,อ้องใส่ตัวอย่างลงไปแล้วเราจะทําการเปิดแสงก็คือเราจะปล่อยให้แสงผ่านเข้ามาทะลุก,ก็คือยิงผ่านตรงนี้ยิงผ่านตัวอย่างเราออกไปหลังจากที่เราทําการเก็บข้อมูลได้แล้วนะครับพี่จะพาน้องๆมาวิเคราะห์ผลเพื่ออศึกษาดูปริมาณของธาตุที่อยู่ในลูกปัดแก้วนะครับโดยในส่วนแรกผลที่เราได้ก็คือจากกราฟน้องๆจะเห็นว่ามีปรากฏพีคของธาตุไทเทเนียมแมงกิสเหล็กแล้วก็คอปเปอร์้าจากข้อมูลที่พี่ได้บอกพวกน้องๆไปแล้ว เราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าลูกปัดแก้วที่น้องๆเอามาให้พี่ศึกษาเนี่ยมันมีการเติมแร่ทองแดงลงไปในระหว่างขั้นตอนการผลิตเพื่อทําให้เกิดสีแดงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วจากการทดสอบสารที่สัรงะ้อขึ้นมาใหม่อะค่ะพี่ว่ามันเป็นสารตัวเดียวกันกับสารที่มีอยู่เดิมเนี่ยมันมีหลักการเหมือนกันหรือเปล่าคะเราใช้หลักการเดียวกันครับ ง่ายๆก็คือถ้าสเปกตรัมที่ได้จากสารที่สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่นั้นมีลักษณะคล้ายหรือเหมือนกับสเปกตรัมที่ได้จากสารที่มีอยู่เดิมเราก็สามารถที่จะตอบได้เลยว่าสารที่สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่นั้นเป็นสารชนิดเดียวกับสารที่มีอยู่เดิมแล้วเจ้าแสงซิงโครตอนเนี่ยเมื่อไปเปรียบเทียบกับวิธีการอื่นแล้วเนี่ยมันจะมีจุดเด่นอะไรบ้างหรอครับจุดเด่นของแสงซิงโครตอนมีด้วยกันหลายข้อเลยนะครับแต่ที่เด่นๆก็คือแสงซิงโครตอนมีคุณภาพสูงทําให้เราได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็มีความแม่นยํานะครับ ได้นอกเหนือไปกว่าน,นั้นคือแสงสิงคอนตมีหลายช่วงความยาวคลื่นทําให้เราสามารถที่จะนําไปประยุกใช้ในการทดลองรูปแบบอื่นๆได้ด้วยเหมือนกันนะครับใช่แล้วครับจากจุดเด่นของเจ้าแสงซิงครควอนันั้นที่ช่วยรักษาสภาพของสารหรือวัตถุตัวอย่างที่นํามาทดลองให้เหมือนเดิมร้อเปอร์เซ็นต์แปะเพราะไม่มีการใช้สารเคมีหรือความร้อนใดๆทั้งสิน้น รวมถึงสามารถใช้กับวัตถุหรือสารที่มีขนาดเล็กมากหรือว่ามีปริมาณน้อยมากๆได้อีกด้วยครับจึงทําให้เขามีการนําไอจดแสงเนี่ยมาใช้กับการตรวจหาชนิดหรือว่าโครงสร้างของธาตุหรือสารที่เราอยากรู้อันนําไปสู่การใช้ประโยชน์ที่หลากหลายนะครับทั้งการวิเคราะห์ชนิดของสารหรือธาตุในตัวอย่างรวมไปถึงการตรวจสอบว่าสารชนิดนั้นๆมีโครงสร้างแบบในบ้างเป็นของจริงหรือว่าแตกต่างจากสารที่ต้องการหรือไม่ได้อีกด้วยนะครับ แหมน่าทึ่งจปเลยนะคะเนี่ยแล้วแสงซินโครตอนเนี่ยนะคะสามารถเอาไปใช้ทําประโยชน์อื่นๆได้อีกไหมคะได้แน่นอนครับอย่างที่สถาบันวิจัยของเราเองนี้ได้มีนักวิจัยจากทั่วประเทศนะครับได้เข้ามาทําการวิจัยที่นี่นะครับยกตัวอย่างงานวิจัยที่ผ่านมาก็เช่นการศึกษาพวกโครงสร้างของไครตินที่ได้จากเปลือกกุ้งโดยเราจะนําไปใช้ในการบํำบัดน้ําเสียในโรงงานสีย้อมผ้านะครับ mm hmm. แล้วการศึกษาพวกเซลล์ต้นกําเนิดเพื่อการปลูกถ่าย กระดูกเคียมในผู้ป่วยนะครับหรือแม้กระทั่งการศึกษากระจกโบราณครับเพื่อการที่เราจะสามารถผลิตกระจกชน้นใหม่ขึ้นมาทดแทนส่วนที่ขาดหายไปได้นะครับโอ้อยังไงวันนี้พวกเรา3ามคนจะต้องขอขอบคุณพี่ดงมากมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้พวกเราในวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาละเด็กๆมานี่เลยทำหน้าแป้นลันกันมาเลยทีเดียวเต็มที่เลย,ยสิเป็นไงบ้างวันนี้ ได้รับความรู้อะไรกันไปบ้างโอ้ยเพียบเลยค่ะครูนอกจากที่พวกเราเนี่ยจะได้รู้ความจริงจากซอยเซน,นีแล้วเนี่ยเราเนี่ยยังได้รู้จากแสงชนิดใหม่ที่ชื่อว่าแสงซิงโครตอนด้วยค่ะที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเหนี่ยวนาอิเล็กตรอนให้ปลดปลยพลังงานออกมาและแสงซิงโครตอนเนี่ยมันมีความเข้มและความสว่างสูงมากและยังมีช่วงคืนที่แตกต่างกันด้วยทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นเช่นอินฟาเรดและหลังสี X แล้วมันก็เลยเอาไปใช้ประโยชน์ในด้าน,นต่างๆนะคะเช่นด้านวัสดุศาสตร์ด้านอุตสาหากรรมด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ด้านโบร,ราณคดีด้วยค่ะโอ้โหสุดยอดมากเด็กเก่งจริงเลยทีดเดียวาหาแหบมบครูไม่ต้องชมแล<ะ>้วละ่ะนี่มันไม่ใช่แสงสิงโตลแล้วแต่นี่มันเป็นเซนครตเป็นบ้าแล้วเห็นไนี่ล่้ ถึงฟาหาบันแล้วขอไปทำธุระและ้วก็อ๋เด็กๆอออ,อ,อ๋สิงคตตรุษจะออกตาม,มตอ,ตอ้ลกรอนแล้ววันนี้น้องๆจะได้รู้จักกับแสงสินโครตรอนแสงที่เกิดจากการใช้สนามแม่เหล็กเหนียวนำอิเล็กตรอนชูวิ่งด้วยความเร็วใกล้ความเร็วแสงให้เกิดการเลี้ยวพร้อมกับปลดปล่อยคลื่นแม่เหล็กที่มีช่วงคลื่นที่หลากหลายแล้วก็มีความเข้มข้นสูงกว่าแสงอาทิตย์นับหมื่นเท่าออกมาเลยละครับ และด้วยจุดเด่นที่มันไม่ทําลายหรือว่าเปลี่ยนสภาพสิ่งที่ต้องการศึกษาแล้วก็สามารถใช้ได้กับตัวอย่างในปริมาณน,น้อยมากๆก็เลยทําให้แสงซินโครอนเปรียบเสมือนดวงตาจะทําให้เราได้เข้าใจในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก,ก่อนอันจะนำมาซึ่งความรู้และการนําไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปครับงแล